สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ นำเสนอ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เกษรขีดหนึ่งเก้าค่ะ Facebook นะคะ เกษรม่วงมั่งมีนะคะ เบอร์โทรสอบถามนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามนะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เหรียญที่หนึ่งนะคะ จะเสนอนะคะ เหรียญสมเด็จย่านะคะ เหรียญสมเด็จย่า เนี่ยค่ะ สมเด็จย่างานที่ระลึกปีสองห้าสามเก้าค่ะ นะคะ นี่ ด้านขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สมเด็จย่า เหรียญที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ สตางค์รูนะคะ สตางค์รูนะคะ นี่ค่ะ เก่าๆนะคะ เป็นแบบพระ เป็นแบบของบ้านนะคะ นี่ค่ะ เขาเก็บสะสมกันไว้นะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สตางค์รูนะคะ ต่อไปนะคะจะนำเสนอเป็นเหรียญเหรียญเสมา หลวงพ่อจ่าง สายเหนียวนะคะ สายเหนียว เครื่องรางป้องกันดีนะคะ นี่ค่ะ อัดกรอบนะคะ อัดกรอบกันน้ำได้นะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สวยนะคะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ อัดกรอบกันน้ำได้ สองร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อจ่างนะคะ เหรียญที่สี่นะคะ จะเป็นเนื้อดิน เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อดิน หลวงพ่อ อันนี้ไม่ทราบนะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สี่ห้า เหรียญที่ห้านะคะ จะเป็นเหรียญสมเด็จนะคะ เนื้อมวลสารนะคะ นี่ค่ะ สมเด็จนะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า เหรียญที่ หกนะคะ จะเป็นหลวงพ่อนะคะ เนื้อดินนะคะ เนื้อดิน รุ่นเก่านะคะ หนูก็ไปเอามาจากแถวบ้านนะคะ อ่าค่ะ สะสมของคนแก่เขาเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อดินนะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้า เบอร์โทรสอบถามนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เฟซบุ๊ก เกสรม่วงมั่งมีนะคะ อย่าลืมนะคะ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ด ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ